สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้มาพบกับช่องลูกชาวนาพาเลาะ channel นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูมะม่วงเล็กนะคะมะม่วงเล็กของพี่กันตรีนี้ น่าจะประมาณ5 ปีเนาะมะม่วงเล็กเราก็ต้องแต่งไว้เลยนะคะ แต่งยังไงคะเราก็เลาะแขนงออกนะคะ แล้วเลาะแขนงที่อยู่ข้างในออก นะเลาะแขนงออกให้หมดนะคะ ให้โล่งๆเล็กก็ต้องแต่งไว้นะคะ เพื่อนๆนะ เพื่อให้มันโปร่งนะคะ มาดูนะ การแต่งมะม่วงเล็กนะคะ เล็กก็ต้องแต่งนะคะ อันไหนที่มัน เป็นแขนงเนี่ยเราก็ตัด อันไหนกิ่งไหนที่มันทึบเราก็ตัดออกนะคะ เหลือไว้อย่างนี้ เล็กก็ต้องคอยแต่งนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ เล็กก็คอยแต่งออก ต้นเล็กเราก็ต้องแต่ง ทุกต้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ เลาะเลาะเลาะออก เล็กก็ต้องแต่งนะคะ กิ่งไหนที่มันติดพื้นนะคะ เราก็ต้องเอาออกนะคะ ให้โล่งๆนะคะ แต่งแล้วนะคะ กิ่งที่มันย้อยติดพื้นก็ต้องออกให้หมดนะคะ ให้โล่งๆแบบนี้ เล็กก็ต้องแต่งนะคะเพื่อนๆ อันนี้เพิ่งแต่งไปตะกี้นี่เองนะคะ เล็กก็ต้องกิ๊กเอาออกนะคะ กิ่งไหนที่อยู่ใต้พุ่ม เอาออกให้หมดเนาะ ใต้พุ่ม ก็มันยังไงมันก็ไม่เป็นลูกนะคะ ถ้าอยู่ใต้พุ่ม มันจะเป็นลูกที่กิ่งที่ได้รับแสงสว่างนะคะ ได้รับแสงแดดส่องทั่วถึงนะคะ มันจะเป็นลูกนะ เล็กก็ต้องแต่งนะคะ ใหญ่ก็แต่งเล็กก็แต่ง แต่งทุกปี เห็นไหมคะไม่ต้องเสียดายเลยเห็นไหม นี่ก็ตัดออก เห็นไหมคะอันนี้ยังไม่ได้แต่งนะคะเห็นไหมคะไม่ได้แต่งก็จะประมาณนี้นะคะทึบมากเลย ทึบมากเลยนะคะแสงแดดก็ส่องไม่ทั่วถึงนะเห็นไหม ทึบมากเลยนะคะเราต้องแต่งนะ แต่งให้มันโปร่งๆอันนี้ใบหนามากเลย ใบหนาประมาณนี้นะคะเพื่อนๆแล้วถ้าข้างล่างเนี่ยเราก็ต้องตัดออก ที่มันติดพื้นอย่างเงี้ยมันไม่เป็นนะคะไม่เป็นลูกนะ เราก็ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะต้นเล็กแบบนี้ก็เริ่มแต่งแล้วนะคะ นะ ต้นเล็กแบบนี้ก็เริ่มแต่งแล้ว นะคะ เล็กก็ต้องแต่งนะต้นมีคนถามว่าแล้วต้นแบบไหนถึงจะแต่ง ต้นแบบนี้ก็เริ่มแต่งแล้วอันนี้ประมาณ5 ปีนะคะต้นเนี้ย แถบนี้เนี่ยพี่กันตรีปลูกได้ประมาณ5 ปี แต่ปีนี้ก็ได้ผลผลิตแล้วนะคะ ได้ผลผลิตแล้วแล้วเราก็จะต้องแต่งนะแต่งมะม่วงเล็ก ต้นขนาดไหนที่ต้องแต่งนะคะเล็กๆแบบนี้ก็แต่งได้เลยนะเพื่อนๆเอากิ่งซ้อนกิ่งที่อยู่ใต้พุ่มออกนะคะ ดูนะคะ แบบนี้นะคะ ต้นแบบนี้ก็เริ่มแต่งได้ละ3 ปี 4 ปี 5 ปีเริ่มแต่งได้แล้วนะคะ กิ่งที่เราตัดนะคะ ใต้พุ่มที่เราแต่ง